ตัวนี้นะครับเป็นกลับใหม่นะครับ 3.5 เซนนะครับใช้เบ็ดเบอร์1นะครับใบหลิวมะเฟืองแบบร่องนะครับหมุนดีกว่าแบบไม่มีร่องนะครับลูกหมุนนะครับเป็นขนาดเบอร์4นะครับแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับตกปลาช่อนปลาชะโดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ร้านนะครับมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับสามารถเอาไปทำแบรนด์ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ